สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไว้เหมือนเดิมครับ
บีค่ะ
และวันนี้พวกเราก็ลงมาขุดเหมืองกันในวันที่ 2 แล้วนะครับ แล้วก็เราตอนนี้เพิ่งจะสำรวจมาได้ 2 ไบโอมเองฮะซึ่งเป็นไบโอมที่ปลอดภัยมากๆ และผมคิดว่าหลังจากนี้ถ้าเรายิ่งลงลึกลงไปอ่ะมันก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้น
อืม
ภารกิจของเราก็คือ เราต้องคอยสำรวจไอ้อุโมงค์ลึกขนาดเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย
อือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โหโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห อืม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 
โอเคเอาละครับผมมาสรุปกันก่อนนะครับเมื่อจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ในการใช้งานเพิ่มซึ่งตอนนี้เวลาเราไปที่มืดอ่ะเราไม่มีแสงปัญหาใหญ่เลยดังนั้นผมก็เลยไปดูข้อมูลมาฮะก็คือข้อมูล
อืม
Induction Manual เป็นข้อมูลที่บอกเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราสามารถใช้ได้แล้วก็เอาตัวรอดภายในถ้ำนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยเรามีกระเป๋าที่หลังเห็นกระเป๋าเธอปะ
ไม่เห็นเพราะหันหลังอยู่
ก็กด F5 ตี
อ๋อ
อ่ะนี่ฮะตอนนี้ทั้ง B แล้วก็ผมนะครับมีกระเป๋าอยู่คนละใบนะฮะของผมก็มีเห็นไหมแบบนี้แต่ทีนี้
อ่ะ
ปัญหาคือเรายังไม่มีแบตเตอรี่พอเราไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ใช้งานกระเป๋าใบนี้ไม่ได้
ที่ไว้ตัดผมมาเหรอ
อ่ะอันนั้นแบตเตอรี่
เฮ้
ปักทีดีไหม โอเคครับนี่ฮะก็คือเจ้าเครื่องนี้นะฮะเครื่อง welding machine นั่นแหละครับเจ้าเครื่องนี้นะฮะเป็นเครื่องที่สำคัญมากๆในการเอาตัวรอดนะฮะซึ่งผมเพิ่งรู้ว่าเรามีเป็นร้อยๆเครื่องเลยเราเตรียมมาเยอะมากเก็บมาหมดทุกอย่าง
อืม
อ่ะคนละเครื่องเลยแล้วกัน โอเคอันดับแรกนะฮะเราต้องใช้แบตเตอรี่ก่อนดังนั้นแบตเตอรี่ใช้
ไง
Copper Ingot กับ Electronite ที่หาได้ตามกำแพงนะฮะอ่ะเธอครับเองเลย ต้องใช้ Electronite 4 ก้อนนะครับโอเค
เธอครับเลย
ปั๊บเธอครับเองดิเขาไม่ครับให้หรอก
ทำไมอ่ะ
ครับเองโอ้ขี้เกียจเกินโอ้จะได้ทำเป็นไง
ใช้อะไรนะ
โอ้ เดี๋ยวเขาเผาให้ก่อนเอาครับมาลองดูครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็มาแลกกับแบตเตอรี่เลยฮะปุ๊บ
ปั๊บ
พอเราได้แล้วผมว่าน่าจะคลิกขวาแล้วใส่ได้เลยมั้ง นี่ไงตอนนี้เรา restore นะครับกระเป๋าของเรามา 50% ละตอนนี้ก็หมายถึงว่าเราสามารถใช้งานเจ้ากระเป๋าเราได้แล้วแต่ว่าเหมือนจะต้องเติมอีกก้อนหนึ่งเพื่อให้เต็มร้อยนะฮะงั้นเดี๋ยวอันดับแรกเราใช้ lamp module ก่อนละกันนะครับเป็นแสงสว่างตลอดทางนะฮะ lamp module ต้องใช้ Luminescent Component กับ Copper Thread นะครับ อ่ะนี่ฮะคือตัวนี้ครับ Copper Thread เราสามารถ craft ได้ด้วยใช้Copper Rod กับ ไอเนี่ยฮะก้อนเนี้ยเราก็จะสามารถทำ Copper Thread ได้เราก็ต้องใช้ Powder นะครับกับ Sulfur มั้ง Sulfuric แล้วก็เผากับไอตัวนี้ก็จะกลายเป็นขวดอันนี้มาให้เรานะครับเราต้องออกไปหาแร่ก่อนเดี๋ยวเราเก็บของไว้นี่ไหมไม่ต้องขนไปหมดหรอกเขาว่า
เราจะสร้างแคมป์ตรงนี้เหรอ
เอาอย่างนี้ก่อนไหมมันไม่น่าหายไปไหนหรอกเราต้องไปล่าหาแร่หาอะไรกันก่อนอะตอนเนี้ย
โอเค
โอเคไปครับเดี๋ยวไปสำรวจแร่กันต่อนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ biome forest แล้วนะครับ ผมเห็นแร่แถวๆนี้แวบๆอยู่ยิงเลย โอเค
ตุ่ม ได้เวลด้วย
ฆ่า monster ด้วยครับเพราะว่า monster drop ของดี เฮ้ย
อุ้ยเธอ
อะไรอะ
ไม่รู้
เสียงอะไรอะ
เธอเหมือนตรงนั้นมันเป็นบอสอ่ะ เธออยากเพิ่งเข้าไปเนี่ยเข้าไปแล้วมันจะขึ้นแถบเลือดเห็นป่ะ
ไหน เฮ้ยบอสเต่า
พวกเธอโอเคใช่ไหม ตอนเนี้ยฉันตรวจจับสัญญาณสิ่งมีชีวิตใกล้ๆกับสถานที่ของเธอได้อะ ฉันว่าเธอน่าจะจัดการกับมันได้ แล้วฉันอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับมันด้วยอะ ระวังด้วยนะโอเคไหม
ซาร่าบอกว่ามีสิ่งผิดปกตินะครับมีสัญญาณชีพจรที่แรงมากๆแล้วก็ดูแข็งแกร่งมากๆเขาว่าน่าจะเป็นเต่าหรือเสียงคำรามเมื่อกี้แน่ๆเลยอะเอางั้นเอางี้ก่อนยังไม่เข้าไปแล้วกันนะฮะเราหาแร่ก่อนดีกว่า
โอ้ my god
เพราะรู้สึกว่าบอสเนี่ยน่าจะโหดแน่ๆเลยอะดูจากเสียงคำรามแล้วอะ
แล้วทางเก่าเราอยู่ไหนอะ
อ้าวลืมซะแล้ว
อุ้ยอะไรอะ ลูกไฟ ใครปาลูกไฟมา อ๋อเตาเตา
ไม่ได้ปลาอะไรเลยนะ ไหน
เออเต่ายักษ์
หุยเขาเห็นเต่าแล้ว
มันปาลูกไฟเมื่อกี้
แล้วเธอลงไปแบบใกล้มันมากเลยน่ะ
เขาเพิ่งเห็น
นี่สินะที่เรียก้ว่าเต่าอ่ะไหนขอดูใกล้ๆสิโอ้ยมองหน้านะมีปัญหาหรือเปล่าล่ะฮะเฮ้ยมันพูดได้ด้วยวะเธอ
โอ ย ไม่เคยเห็นเต่าหรือ ลองยกมือขึ้นดิ ก็เธอภาคไง
เฮ้ยเนี่ยเคยเจอป่ะเต่ายักษ์อ่ะอยากจะลองบวกปะล่ะถ้าอยากลองก็เข้ามาได้นะมาเฮ้ยมันท้าว่าเธอเอาไงดีวะ มันท้า
ยอมแพ้ค่ะขอโทษผิดไปแล้ว
เอ้า ทำไมยอมง่ายจังอ่ะไม่ลองหน่อยหรอ
เฮ้ยเราต้องมีเชิงนิดนึง
ยังไง แล้วมันช่วยอะไรอ่ะเขาถามมาฮะ
เธอพร้อมหมวกเหรอถ้าเธอตายเธอจะไปเกิดที่ไหน
มันช่วยอะไร ก็ลองยิงปืนดูไงเรามีปืนระเบิดนะ
เออ เออว่ะ
เอาไง
งั้นเขาขอเก็บของลงกล่องก่อนไปเก็บของก่อนไอตัวโล่งก่อน
เขาไม่รู้หรอกว่าเรามีปืนระเบิด โอเคงั้นเดี๋ยวเก็บแร่ตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วกันเอาละมาเดี๋ยวไปท้าดวลไอ้เจ้านั่นก่อนเราพร้อมแล้ว
เอาละ ก็มาดิค่ะ
นี่พวกฉันพร้อมแล้วนะพร้อมจะบวกกับแกอ่ะเอาจริงเหรองั้นก็เข้าเอ้ยเอ้ย ยังไม่ทันไรเลย monster เกิดซะแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแค่นั้นก็สู้ลูกน้องฉันไม่ได้สินะ แบบนี้มันต้องเอาไอ้เต่านี่หน่อยแหละเอามาทำเป็นหมวกซะหน่อยดิ
ไป เฮ้ยอยากกินปลาดองอยากกินเต่าดอง
พูดมาก อยากกินเต่าด้วยไหนยังไงยิงไปหนึ่งดอกปึ้มไม่โดน
ไม่สะทกสะท้าน
ดอกที่สองปึ้ม ไม่โดนมันอะปึ้ม ไม่โดนเลยเหรอ อ๋อแกยิงฉันไม่เข้าละสิกระดองฉันมันแข็งแรงอะนะเราจะสู้กับแกยังไงอะ ต้องเข้าไปสู้ระยะใกล้หรือเปล่า โบ๊ะ
ลองไปฟันดาบ
หุย
ว้าย เอ้ยมันอะไรอ่ะ
มันกระแทกพื้น อุ้ยตีมันได้แล้วตีแรงมากเลย
อ๋อต้องตีเหรอ
เฮ้ยมันกด โอ้ยเขาเข้าหลัง โบ๊ะ เฮ้ยพลังพุ่งเป็นไงล่ะพลังฉันโหดหรือเปล่า
พลังคืบเตามาแล้วไว้ ดาบดีที่สุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไงล่ะอย่ามาเก๋าโอ้ยไอหัวโลนเจ็บนะโว้ย
แกว่าหัวโล้นเหรอแกตายแน่ ฉันไม่หัวโล้นสักหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเขา
ฮะ ฉันไม่หัวโล้
เฮ้ยตายแล้ว
น อ้าว อุ้ย
ดูเหมือนว่าถ้ำนี้มีนักล่าชั้นยอดอยู่ด้วยนะเนี่ยแม่พวกเธอสองคนทำได้ดีมากเลยนะทำกันต่อไปล่ะวิทยุจากกัปตันลูปาสเขาว่างั้นนะ
อุ้ยดอกอะไรอ่ะ รูแปง
แต่เราได้ของด้วยนะ เฮ้ย คลิกขวาแล้วมันโอ้โห คลิกขวามาแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือ Iron Plate Glow Gem Steel Ball แล้วก็มี Crate Element ด้วยเป็นเหมือนเป็นกล่องอะฮะ เธอลองไปเปิดข้างบนกันไหม โอเคเดี๋ยวเก็บทรัพยากรก่อนนะครับ อันนี้ได้มามันน่าจะเป็นกล่องให้เราเปิดใช้งานหรือเปล่าครับ Create Element ทำอะไรได้อะอาจจะเป็นส่วนผสมในการ craft อะไรก็ได้ฮะนี่ไง อ๋อเป็นส่วนผสมในการ craft Shulker Box นะฮะ ว้าว โคก็เริ่มจะน้อยแล้วด้วยอ่ะ บางทีการที่เราระเบิดเจาะไปเรื่อยๆอาจจะเจอแร่ที่เยอะกว่านี้ก็ได้นะเนี่ย อุ้ยจริงด้วยอ่ะ นี่ไงฮะทุกคน เราสามารถขุดไปเรื่อยๆได้เว้ยบางทีข้างในมันก็จะเจอแร่ด้วยนี่ผมเจอเพียบเลย มันไม่ได้ drop แค่ตามทางอย่างเดียวครับ อ้าว ซวยแล้ว คือการที่เรายิงระเบิดไปโดนแร่แร่ก็จะหายไปด้วย
อ้าว
หายหมดเลยเมื่อกี้เกลี้ยงเลย เอาละครับอ๋อนี่ไงบ้าน ว้าว โอเค เจอละพอดีบีไปเข้าห้องน้ำนะฮะมาทุกคนตอนนี้ผมประกอบการจากที่ผมไปล่าของมานะครับก็เต็มกล่องเลย นี่เพียบ เดี๋ยวเราเผาแร่รอก่อนนะฮะ วันนี้ผมเริ่มเข้าใจตัวเกมมาพอสมควรแล้วครับ คือว่ามันเหมือนการเล่น Minecraft ทั่วไปอะฮะแต่ว่ามันแค่มีของใหม่เข้ามาให้เราอัปเกรดอย่างเช่นพวกของที่ขุดเหมืองอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งมันก็เยอะเหมือนกันนะ โอเคจากที่เขาดูแร่แล้วอะเหมือนตอนนี้อุปกรณ์เรายังไม่พอในการทำอะไรเลยอะอัปเกรดโมดูลก็ไม่ได้อะ ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้คือลงไปสำรวจให้ลึกกว่านี้แล้วก็หาเส้นทางว่ามันมีอะไรบ้างนอกจากเนี้ย
ต้องออกเดินทางสำรวจเหรอ
ใช่เอาไหม
ได้
เอาละเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันอีกนะครับแล้วก็ไปสำรวจเพิ่มเติมเผื่อจะเจอแร่ใหม่ๆบ้างเดี๋ยวเธอหยิบ
ค่ะ
flat ball มาด้วยนะมันเป็นระเบิดลูกอ่ะเผื่อเอาไว้ระเบิดเอาอะไรไว้อย่างเงี้ย
แพลตฟอร์มไหน
เขามี9 ลูก flat ball อ่ะ flat ball
แพลตฟอร์ม
สงสัยมีแค่9ลูกฮะงั้นแบ่งคนละครึ่งไป อุ้ยแร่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  ขุดแร่หน่อยขุดแร่หน่อยเธอเอาที่ขุดมาไหม
เอามาเอ้ยไม่ได้เอามางั้นเธอขุดเลยแล้วกัน
โอเค งั้นแบ่งให้มีเยอะ
เอา เขาเอามา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไหนไหน
เนี่ย
อุ้ยน้องน่ารักน่ารักน้องน่ารัก
น่ารักแล้วทำอะไรมันทำไม
น่ารักน่ารักก็บ้าแล้วน่ารักก็บ้าแล้ว โอ้ย
โอ้ย
ตัวละลายเลยอ่ะ
ปล่อยลมปล่อยลม
น่าจะเป็นตัวน้ำแข็งนะครับ
ไม่เห็นได้อะไรเลย
ได้เธอได้ไปแล้วเป็นก้อนกลมๆอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเธออยู่ใกล้ๆกันไหมฉันพบพวกคริสตัลเกลือพวกนี้ด้วยนะช่วยมาหาฉันหน่อยสิ ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะใช้สิ่งนี้ได้นะสับแล้วเปลี่ยน โอ้
โอ
นี่น่าจะเป็นได้ไงเจอแล้วเจอแล้ว
้ น้ำแข็งละลุย
เขาชื่ออะไรนะคุณเบิร์กคุณเบิร์ก เอาละสถานที่เนี่ยมันดูน่าตื่นตาใช่ไหมล่ะฉันตรวจสอบดูรอบๆแล้วมันดูเหมือนว่าจะเป็นคริสตัลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติภายในถ้ำแห่งนี้บางทีอาจจะเป็นเพราะอากาศที่วนเวียนอยู่ในนี้ก็ได้ เกลือมันเป็นแร่ที่บางมากๆมันจะเปลี่ยนรูปทรงอย่างรวดเร็วเมื่อโดนน้ำเมื่อในถ้ำนี้มีความชื้นสูงเกลือพวกนี้จะเปลี่ยนรูปทรงเป็นหินงอกที่ใหญ่มากๆและในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนั้นมันสามารถกลายเป็นคริสตัลได้จะถามฉันเลยว่ามันโตได้ไงอ่ะมันเป็นความซับซ้อนของการเกิดปฏิกิริยาในคริสตัลงะเซอร์กอยน่าจะรู้เรื่องนี้นะและถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรืองแสงของคริสตัลซาร่ารู้เธอไปถามพวกเขาได้แต่ว่าตอนนี้ฉันมีความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีการเรืองแสงของคริสตัลมากกว่าเพราะว่าพวก salt puff ที่เดินอยู่แถวๆนี้ อาจจะเกิดมาจากสิ่งเดียวกันกับคริสตัลพวกนี้ก็ได้นะนั่นแหละนะ เอ้ยได้เวลากลับไปทำงานแล้วสินะและนั่นก็หมายความว่า ฉันจะต้องมานั่งดูไอ้พวกคริสตัลพวกนี้แล้วก็ต่อสู้กับแมลงยักษ์ไปพร้อมๆกัน โอ้ย ขอให้พวกเธอโชคดีล่ะเอาละก็ได้รู้เรื่องราวของคริสตัลตรงนี้แล้วนะครับมันเกิดจากเกลือที่ตกผลึกนั่นแหละแล้วก็พอมาโดนความชื้นสูงมันก็จะกลายเป็นคริสตัลแบบนี้นะครับทุกคน
มันมีแสงแสงด้วย
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย อุ้ย วันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ sulfur crystal เต็มไปหมดเลยอะ
ว้าย
โอ้เราก็จะมีglow gem ด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราสำรวจถ้ำนี้กันหน่อยแล้วกันว่าที่ถ้ำนี้มีอะไรบ้างนะฮะตอนนี้เขาอยากได้ไทเทเนียมมากเลยอะ เพราะว่ามันต้องใช้อ่ะในการทำของอ่ะ ไม่งั้นเราก็ทำโมดูลไม่ได้เลยอ่ะ
มันจะหาจากที่ไหนอะ
นั่นแหละปัญหาเลยคือหาจากที่ไหนตามบีไปดีกว่าครับ
ตามมาตามมา
เป็นไงบ้าง
สบายดีตอนนี้แร่อะไรเอ่ย
ไหน นั่นแหละ Vibrant Crystal แร่นั้นอะ monster พวกนี้ก็ drop พวก Vibrant Crystal เหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าเราอาจจะไม่ต้องขุดอย่างเดียวนะครับเราก็มาล่าจาก monster พวกนี้ก็ได้นะ โอเคไปกันต่อจ้านี่
อุ้ยตัวอะไร
เนี่ยซันเฟอร์ขุดด้วยจี้
อ้อ
อะไร
อุลังอุตังร่างสอง
อุ้ย ลิง
ลิง
อูลังอูตังล่างสองเอาไงเราจะสู้ไหม
สวัสดีฉันเป็นลิง
แป๊บแป๊บถอยก่อนถอยก่อนก็ขอดูข้อมูลก่อน นี่คือ Crystal Cave นะครับ Crystal Cave ก็จะมีแบบ toxic กับแบบ safe safe คือเราสามารถอยู่ได้นะ
ทำคริสตัล
แต่ถ้าเป็น toxic เมื่อไหร่เนี่ยรู้สึกว่าอากาศมันจะยังไงชั้นบรรยากาศมันจะมีแก๊สเยอะอ่ะ
อือหือ
ซึ่งในห้องนั้นก็จะเก็บไปด้วย crystal salt ก้อนใหญ่ๆอยู่นะครับ อุ้ย
เนี่ยลองสู้ดู
อุ้ยใจเย็นใจเย็นนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอุ้ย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 
โอ้โห
โอ้ยใจเย็นเธอใจเย็น ลองตีได้ไหมเอาตาย
เอายิงจากทางนี้ดีกว่า
เอาตายเลย
ใครตาย
ไอ้ลิงตัวนี้ตายไปแล้ว
เอ้า
โอ๊ยโอ๊ย อะไรอะ
ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย
โอ้ยเกิดอีกแล้ว
เฮ้ยมันเหมือนอยู่ในน้ำเลยเธอลองดูดีๆนะ
แป๊บนึงนึง อะไรหรอ
เธอออกมาออกมามันมีวัสดุ มันมีเตือนว่าเราอยู่ในน้ำ
เออหายใจไม่ออก ใช่ใช่ ชั้นบรรยากาศมันมีแก๊สไงดังนั้นเราต้องทำโมดูลที่แบบว่าหายใจได้ก่อนอ่ะ งั้นฟาร์มอะไรบางอย่างที่ฟาร์มได้ก่อนแล้วกันนะ
แร่เพียบเลย
ใช่ไอตัวนี้มัน drop แรก โอ้ จะตี
เขาจะขุดแร่ เออเธอมาขวางทำไม
เออเรามาตีเขา
อ๋อล่าสุดจะตีกันเอง
ตอนนี้เรามาที่ใหม่แล้วแล้วก็เป็นถ้ำที่ได้แร่ใหม่เป็นซัลเฟอร์กับอะไรนะ vibrant crystal นะครับผมก็จำไม่ได้แล้วว่าแต่ละอย่างใช้ craft หรือทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะกลับไปดูข้อมูลในโต๊ะ craft กันก่อนนะครับไป
โอเค
เผื่อจะอัปเกรดให้ของเราดีขึ้นได้บ้างนะ
แล้วก็เจอใครอ่ะ
ไหน
ครั้งเนี่ย
กุมลุงปุย เอ๊ะใครอะ เซอร์กอยเหรอ กัปตันนี่
ซ้อไม้
กัปตันลูปาร์ตกัปตันลูปาร์ตคุยก่อนคุยก่อน ในที่สุดเธอก็ลงมาถึงตรงนี้แล้วที่นี่มันเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ยังไงอะครับก็ลองดูเหมืองรอบๆเราสิ มันเหมือนมีใครบางคนมาที่นี่ก่อนพวกเรา พวกเธอคิดออกไหมว่าใครจะลงมาก่อนเราได้ นักขุดเหมืองหรือเปล่าฮะเขาน่าจะขุดนำมาก่อนนะ น่าสนใจแต่ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยไม่ใช่เหมืองอันแรกที่ฉันเจอซะด้วยสิ มันดูเหมือนไม่ได้เชื่อมต่อกัน แต่มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นคนที่สร้างเหมืองนี้ขึ้นมาก็คงจะยังมีชีวิตอยู่ด้วยแล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีฮะ ตอนนี้พวกเธอสองคนก็ทำตามภารกิจไปก่อน ออกสำรวจแล้วก็ตามหาร่องรอยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยร่องรอยเหรอครับ ยังไงอะครับก็ร่องรอยเกี่ยวกับสถานที่นี่ไงพอฉันรู้สึกว่าที่นี่มันแปลกๆแล้วฉันก็มีลางสังหรณ์อีกว่าถ้าเราลงไปลึกกว่านี้มันจะต้องมีอะไรที่น่ากลัวรออยู่แน่ๆฉันจะดูร่องรอยของเหมืองที่นี่ต่อไปพวกเธอจะต้องไปสำรวจแล้วรายงานสิ่งที่พวกเธอเจอมาให้กับฉันได้รับทราบด้วย ถ้าเจออะไรแปลกๆฉันจะลงไปหาทันทีรับทราบครับ เธอคุณกัปตันลูปาเขาบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่เหมือนมีใครมาทำเอาไว้อะซึ่งนั่นหมายถึงว่าอาจจะมีคนอื่นที่ไม่ใช่เราไม่ใช่กองทัพของเราอะ
ก็เหรอ แต่เขาไม่ได้ออกไปจากที่นี่
ฮะ ใช่ใช่เขาบอกว่าไอ้พวกนี้อาจจะอยู่แถวนี้ได้ก็ได้ ดังนั้นอาจจะต้องระวังตัวกันมากขึ้นเพราะสิ่งที่เขาสร้างตรงเนี้ยมัน เหมือนเป็นฐานทัพหรือว่าโยกสิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งอะฮะ แต่มันไม่ได้สร้างไว้ทั้งหมดดังนั้น
เจอ
อาจจะต้องระวังตัว
มีกอง
กล่องอะไรเหรอ
มีหยางฟ้าอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยมีแบตเตอรี่เธอแบตเตอรี่ไปใช้หนึ่งอันเลย เอาไปเอาไปเอาไป
ทำไมอ่ะ
เห็นไหม นี่ไงในกล่องนี่ไง
เอามาแล้วอันหนึ่ง
แล้วคลิกขวาเลยมันจะเติมพลังงานให้เฮ้ยซวยแล้วออกก่อนออกก่อนออกเร็ว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เราไม่มีนี่เราไม่มีที่หายใจ อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้หน้าเขาเมาไปหมดเลยอะ
ใช่เหรอ
หน้าเขาเมาไปเลยอะใช่เราต้องมาเธออยู่ไหน
นี่
มา
ทำไมเหรอ
เขาเจอเป็นเหมือนเนี่ยเป็นฐานเลยอะขึ้นมาข้างบนได้ด้วยไปดูสิ
ปะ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 
โอ้ ว้าว
กลับมาที่เดิม
โว้ สวยอะ สวยมากเลย
บ้าก็ว่าไป
เขาพูดถึงนี่ไบโอมนี่ <laughs> เธอมานี่ก่อน
ฮะ
กลับมาทางนี้กลับเรามาไกลกันไปแล้วเดี๋ยวหลง
เธอเป็นเป็ดเหรอกลับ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  ว้าว
แตกไหม
เกือบ แต่ด้วยความชาญฉลาด IQ 180 เพียงแค่หนึ่งวิเขาก็ไม่ตายเพราะเขารีบกระโดดมาปึ๊บ
<laughs> อ๋อโอเคโอเคให้หน่อยให้เขาหน่อยเขาเอานี่เขาอุตส่าห์โชว์ไอ้นี่แบบขิงอะให้เขาหน่อยเฮ้ย
อะไร
นี่คือไทเทเนียมเปล่าวะ
อะไรอ่ะ
ไทเทเนียม เจอแล้ว เธอนี่คือแร่ไทเทเนียมที่เราตามหาไง
โอ้จริงเหรอโอ้บ้าจริง
พร้อมกับลิเธียมด้วยหรอ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เธออย่ากวนได้ไหมมันดีใจนะ
โอ้ยอะไรต่อยอะไรตอด
เออต่อไปเลยต่อไปเลยต่อให้ตายเลยต่อให้ตายเลย
ตายแล้วก็ไม่มีเพื่อนร่วมเดินทางนะ เจออะไรไหม
ไม่มีแร่ไทเทเนียมเลยเธอ เขาได้มา 2ก้อนเองอะ
เมื่อกี้เราบังเอิญ
ไปเดี๋ยวกลับก่อนดีกว่า เราได้แร่ใหม่มาเพียบเลยแล้วก็สำรวจถ้ำใหม่เต็มไปหมดเลยฮะ ถึงขนาดที่ว่าจะหลงทางหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
หรือจะหลงเธอ
เฮ้ย โอเคถึงบ้านแล้วเอาละครับ กลับมาถึงที่ปลอดภัยของเราแล้วนะครับ safe zone ของเรา คือจะบอกว่าครั้งนี้คือได้แบบของกลับมาเยอะมากอะ
เออ จริง
คุ้มมากเลยครับต้องทำกล่องเก็บของแยกก็ละเพราะของเรามันเยอะเกินไปแล้วอะดูดิ ไม่มีที่จะเก็บแล้วทุกคน ไทเทเนียม ingot เอ๊ะ เดี๋ยวไทเทเนียมหรือลิเธียมนะ
ยังไงครับ
นี่มัน steel นี่ เดี๋ยวนะ เราใช้ steel ได้ปะเนี่ย แล้วอะไรคือแร่ steel ก่อนแร่ steel คือแร่อันนี้มัน iron นี่ เผาออกมาแล้วอ้าวแล้วก้อนหายแล้วก้อนไปไว้ไหน
อยู่ในนี่
แปลกๆเดี๋ยวเขาว่าเราดูผิดแล้ว แป๊บนึงนะ เขาค่อนข้างงงอ่ะ เขาเอา iron มาเผาแต่ว่าได้เป็นก็ได้เป็น iron นี่หว่า เดี๋ยวนะ ผมถือ iron แต่ผมเอา iron มา craft เป็น steel เอ๋ทำไมอย่างนั้นอ่ะ steel กับ iron นี่มันอันเดียวกันปะ
เออ ไม่ steel คือแร่เงินไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไร อ๋อ รู้แล้ว
อะไร
เราเข้าใจผิดมาตลอดเว้ยคือจริงๆแล้วการ craft steel มัน craft ไม่ได้ยากเลยเราเอา iron นะครับ3ก้อนผสมกับ coal มันจะกลายเป็น steel
อ่าฮะ แร่เงิน
แล้วทีเนี้ยเราก็จะ craft ของต่างๆได้แล้ว ก็ว่าอยู่ทำไมมันยากจัง หัวบางทีเหมือนกับว่าเรางงๆนิดนึงอะฮะเพราะตัวเกมมันแบบมันมีหลายอย่างมากๆเลยมันไม่ค่อยได้พาให้เราเรียนรู้ทีละหน่อยมันแบบมันใส่เต็มมาก โอเค มา ได้มาครับได้มาแล้วครับแร่ steel เธอจะเอา copper rod iron rod ใช่ไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเขาทำให้เราต้อง craft ไปนี่ก่อนนะครับ โอ้ครับทีเดียวแล้วหายเลยอ่ะ ฮะ rolling mill มันคืออะไร rolling คือการหมุนเหรอหมุนออกมาอย่างนี้เหรอครับก็คือเครื่องนี้ทำทีเดียวแล้วใช้ยาวเลย แล้วกระบวนการก็คือว่าเราเอา iron ingot เข้าไปข้างใน แบบนี้ ปุ๊บเรายัดเข้าไป ปุ๊บพอยัดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอามาคนวนวนวนปุ๊บ เราก็จะได้เป็น iron rod ออกมา เฮ้ยเจ๋งแฮะ โอเค เข้าใจแล้วงั้นแปลว่าก่อนที่จะไปวันนี้เนี่ยผมขอครับ lamp module นะฮะเป็นเพิ่มแสงให้เราเราต้องมี luminescent component กับ copper thread เรียบร้อยครับได้ copper rod มาแล้ว ต่อไปก็ไปครับ อันนี้อ๋อต้องเอาไปวนในนี้อีกเพื่อให้กลายเป็นขดขดลวดนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราจะครับluminescent component ขึ้นมาได้เนี่ยเราต้องมีขดตัวชีตก่อนนะครับเป็นแบบ spring iron spring iron นะฮะ ทีนี้ก็ใช้ copper thread นะครับไปเธอมาเร็วมาเอาโมดู
เออ
เราก็มาเข้าเครื่องเครื่องนี้ฮะ welding machine 2 อันครับ ได้แล้ว มาลองเอาไปกดใช้
ไหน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 
นี่ในบ้าน อ้าว นู่น เอาละ
เนี่ยเหรอ
ลองดูนะ ปึ๊บ lamp on ก็คือตอนนี้เรามีไฟแล้วใช่ไหม เอาไปวิ่งเช็คดูก่อนจริงด้วยครับตัวเรามีแสงไฟแล้ว
อ่า
อ๋อปิดก็ได้ครับ
เย่
yes sir เอาละ เรามีไฟใช้แล้วครับทุกคนไฟเข้าถึงหมู่บ้านเราแล้ว
<laughs>
เอาละ ทีนี้ก็ยังมีพวก gravity กับหายใจถ้าเกิดไม่มีอากาศแล้วก็ ความเย็นอะไรอย่างเงี้ยชิลมีหลายอย่างเลยอัปเกรดพวกของเราก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องเอาไว้ต่อกันใน part ต่อๆไปนะครับวันนี้นี่รับข้อมูลกันมาเยอะมากแล้วไม่รู้ว่าคนดูจะงงไหมแต่ก็จะพยายามตัดให้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งด้วยนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย
กระดิ่งให้ด้วยนะคะ เย้ บ๊ายบาย